สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีมีนนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของชาวราศีมีนนะคะ คนที่เกิดเดือนมีนาคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีมีน ลัคนาราศีมีนนะคะ ก็มารับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ เอ่อ เป็นการเปิดไพ่ปักแรกเดือนกันยายนนะคะ การงาน การเงิน แล้วก็ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มจากการงานนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ การงานจะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกนะคะ ชาวราศีมีน การงานจะเป็นอย่างไร ว้าว ท้าวทัตรสเลยนะคะ เทวดาจะให้โชคนะคะ เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานะคะช่วงนี้นะคะจะเป็นวาระของการงานที่แบบได้อะไรมาแบบฟุกๆ หรือว่าได้อะไรมาแบบไม่คาดคิดไม่ได้ตั้งใจนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ เทพอังคารนะคะ ใจคุณก็ลุยพร้อมลุยพร้อมสู้แล้วนะคะ ใครรองานอยู่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้งานแบบฟุกๆนะคะ เออ คือแบบได้งานงานที่คุณไม่คิดว่าจะได้ก็จะได้มานะคะ เพราะฉะนั้นลุยเลยนะคะ อืม ไพ่ใบที่สาม ว้าว พระแม่ธรณี อืม ความมั่นคงนะคะ งานใดที่คุณจะได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ จะมีความมั่นคงนะคะ จะทำให้คุณรู้สึกแบบ เออ มันมั่นคงอ่ะ เป็นงานที่ดี เป็นงานที่มั่นคงนะคะ ได้มาแบบไม่คิดว่าจะได้นะคะ แล้วก็นะคะ ช่วงนี้การงานของคุณนะคะ จะมีความมั่นคงขึ้น คุณแค่ขยันอดทนนะคะ แล้วจะมีความมั่นคง ขอให้คุณมีความแบบ คือไพ่พระแม่ธรณีนะคะ แล้วก็ไพ่พระแม่อุมานะคะ ถ้าคุณมีความหนักแน่นมั่นคงดั่งแผ่นดินนะคะ อุปสรรคใดก็จะผ่านไปได้อย่างราบรื่นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าอะไรนะคะ ที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะคะ คุณจะเอาอยู่นะคะ งานจะยาก งานจะเหนื่อย งานจะต้องลุยหรือวิตกกังวลเรื่องใดเกี่ยวกับเรื่องงานอ่ะ คุณจะเอาอยู่ในทุกเรื่องนะคะ จะไปในทิศทางที่ดีนะคะ สมหวังนะคะ สมหวังนะคะ มีเกณฑ์เดินทางด้วยเกี่ยวกับการงานนะคะ ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นลุยสู้นะคะ จัดไปนะคะ อืม แต่ว่าก็ให้ระมัดระวังความใจใหญ่ของคุณนิดนึงนะคะ บางทีการลุยไปข้างหน้าเนี่ยก็ดีนะคะ แต่ว่าเราต้องมองคนรอบข้างสักนิดนึงนะคะ แล้วจะดียิ่งขึ้น ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ งานไม่ต้องห่วงเลยนะ คุณจะเอาอยู่ในทุกเรื่องนะคะ งานดีค่ะ มีความมั่นคงในอนาคตนะคะ ไพ่พระอังคารกับพระแม่อุมาขึ้นมาเนี่ย ช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่แบบลุยนะคะ กล้าได้กล้าเสี่ยงกล้าเสียนะคะ แล้วสิ่งที่คุณลุยคนที่สิ่งที่คุณขยันอดทนน่ะ มันจะทำความมั่นคงให้คุณนะคะ อืม เพราะฉะนั้นลุยค่ะ <laughs> ต่อไปการเงินนะคะ การเงินจะเป็นอย่างไรชาวราศีมีนนะคะ ว้าว การเงินนะคะ พระพิฆเนศทรงหนู อืม ความรักความอบอุ่นของครอบครัวนะคะ การเงินก็อาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับครอบครัว ที่จะได้เงินมาจากครอบครัว หรือว่าที่จะเสียเงินให้กับครอบครัวนะคะ คือต้องประหยัดสักนิดนึงนะคะ การเงินในช่วงนี้นะคะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ทำอะไรแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วเงินมันจะเข้ามาเองนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ เทพบุตรยุติธรรมนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ต้องชั่งใจเลือกสักหน่อยในการที่จะใช้เงินนะคะ อืม มีเกณฑ์ที่จะได้เงินมาหรือว่าสำเร็จเกี่ยวกับการขึ้นลงขึ้นศาลการกฎหมายนะคะ แล้วมันจะไปในทิศทางที่ดีอ่ะ จะทำเงินเข้านะคะ คือถ้าใครที่ขึ้นลงขึ้นศาลหรืออะไรอย่างเงี้ย เอ่อ จะสำเร็จดีนะคะ จะไปในทิศทางที่ดีแล้วทำเงินด้วยนะคะ ไพ่ใบที่สามนะคะ พระรามแผงสอนนะคะ ความชัดเจน การเล็งเป้าหมายนะคะ สิ่งที่คุณตัดสินใจหรือสิ่งที่คุณเล็งไว้เกี่ยวกับการเงินนะคะ จะไปในทิศทางไหนขอไพ่หนึ่งใบ แต่ว่าน่าจะเป็นความสำเร็จนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ผู้ใหญ่ให้โชคนะคะ เอ่อ ความสำเร็จการ เอ่อ เลื่อนขั้น เลื่อนเงินเดือน ใครรอเงินเดือนขึ้นนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ คือความสำเร็จมาแล้วอะ เกี่ยวกับ เอ่อ การเงินใด ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน เงินเกษียณ เงิน เอ่อ เงินเดือนขึ้น เงินทางราชการ การศึกษาต่อหรือสิ่งใดนะคะ ที่คุณเล็งไว้จะไปในทิศทางที่ดีและจะไปและจะได้มา เออ คือสำเร็จอะอืม นะคะ ไพ่การเงินดีมากนะคะ ใครรอเงินเกษียณอยู่ก็มีเกณฑ์ได้เกษียณด้วยนะคะ มีเงินก้อนเข้ามานะ หรือแม้แต่ถ้าคุณตัดสินใจลงทุนใด เอ่อ ก็จะไปในทิศทางที่ดีนะคะ การลงทุนคือการ เอ่อ เกี่ยวกับลงทุนเรื่องการเรียน ลงทุนเรื่องธุรกิจ คือจะไปในทิศทางที่ดีนะคะ อืม ช่วงนี้มีเกณฑ์หยุดพักด้วยนะคะ ในใครหลายๆคนอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางหยุดพักผ่อนสักหน่อยก็จะดีนะ แล้วมันจะเติมพลังให้คุณมีสติ มีความคิดสร้างสรรค์ ความคิดที่ดีเพื่อการลงทุน ต่อเงินนะคะอ่ะประมาณนี้เกี่ยวกับการเงินนะคะ ไปในทิศทางที่ดีนะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะอืมมีเกณฑ์สำเร็จทางการเงินในสิ่งที่คาดหวังในสิ่งที่เล็งไว้นะคะ ทีนี้เรามาดูความรักนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไรในช่วงปักแรกเดือนกันยายนนะคะ ความรักนะคะ พระศิวะนะคะ ความรักนะคะ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่มีอิทธิพลในความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ คนโสดจะเจอคนที่สามารถดูแลคุณได้ให้คำปรึกษาคุณได้ แต่ว่าก็ไปไปมาๆนะคะ ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ คือเหมือนแบบมาแล้วก็หายมาแล้วก็หายนะคะ อยู่ในช่วงแบบนี้นะคะ คนโสดเนาะ ก็เลยไม่แน่ใจว่านี่นี่เราคบกันหรือยัง ความสัมพันธ์มันจะไปในทิศทางไหนนะคะ อืม อ่ะไพ่ใบที่สองพระโคนนทิมีความเหนื่อยมีความรู้สึกเหมือนแบบมันเหนื่อยกับความสัมพันธ์ต้องทุ่มเทนะคะอืมก็ถ้าเหนื่อยนักก็หยุดพักนะคะกับความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าคุณอยู่ใน เอ่อความสัมพันธ์ไหนนะคะไพ่ใบที่สามนะคะโมลาระมัดระวังความรักที่ไม่ถูกต้องนะคะบุคคลที่สามจะมาทำให้ความรักของคุณสั่นคลอนในช่วงนี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่ส่วนคนที่โสดนะคะความรักก็ไปไปมามาเอาแน่เอานอนไม่ได้อย่างที่บอกตอนแรกนะคะแล้วพอไพ่ขึ้นโมลาใบสุดท้ายมาระมัดระวังเอ่อ ระมัดระวังเกี่ยวกับความรักที่ไม่ถูกต้องหรือเขามีคู่อยู่แล้วนะคะอย่างที่บอกเมื่อกี้เลยว่าถ้าความรักความสัมพันธ์มันเหนื่อยนักก็หยุดพักนะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะเนี่ยความเครียดวิตกกังวลอย่ากดดันตัวเองอย่ากดดันใครหรืออย่าสับสนนะคะปล่อยวางนะอืมความรักไม่ว่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ไหนก็ ขอให้คุณมีสตินะคะเพราะว่าน่าจะมีอะไรที่เกี่ยวกับ การมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะบุคคลที่สามนั้นก็ไม่จำเป็นว่าเป็น มือที่สามซะทีเดียวนะคะอาจจะเป็นเกี่ยวกับครอบครัวที่เป็นบุคคลที่สามผู้ใหญ่เป็นบุคคลที่สามก็เป็นไปได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเรื่องนี้นะคะความรักไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในปักแรกเดือนกันยายนนะคะก็ขอให้คุณมีสตินะคะใช้เซนส์ของตัวเองให้เป็นประโยชน์ในช่วงนี้นะคะเซนส์ว่าอย่างไรก็อย่างนั้นนะคะอ่ะประมาณนี้นะคะฝากติดตามกันด้วยกดกระดิ่งกิ๊งๆกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ